คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องแม่ผัวตะบันไฟแม่ยายตะไลเพลิงซึ่งมีแพทณปภามาประกบคู่กับอันวิทยาคนคุ้นเคยของเจ เจอเป็นหลบ พบเป็นแอบ แทบจะไม่อยากเห็นหน้ากันเลย แอะ อันคะ อันนี้เจ้ตะลุยนะคะไม่ใช่เจ้านี่ คุณผู้ชมคะการถ่ายทำในวันนี้แม้จะต้องเผชิญหน้ากับอากาศร้อนแสนร้อนปานใด แต่ทีมงานและนักแสดงทุกคนก็ยังเต็มที่กับการทำงาน โดยเฉพาะฉากนี้อันวิทยาผู้เป็นพระเอกจะต้องขี่จักรยานลงเขาโดยมีนางเอกอย่างแพทณปภาซ้อนท้าย แม้จะต้องใช้พละกำลังมากเพียงไหนแต่สำหรับพระเอกอย่างอันนั้นไม่มีปัญหา
พี่อันขาสั่นแล้วอ่ะ
แอะ ตอนขี่น่ะไม่มีปัญหา แต่พอลงจากรถปุ๊บ หมดสภาพปั๊บ แอะ อันคะ ไหวปะเนี่ย คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องนายสุดซ่าข้าสุดแสบโดยบรรยากาศในวันที่เจมาเยี่ยมเยือนกองถ่ายวันนี้ค่อนข้างจะเป็นไปด้วยความคึกคักและครึกครื้นเพราะมีนักแสดงมาเข้าฉากเป็นจำนวนมาก อ้าว แล้วกุ๊บกิ๊บเป็นอะไรไปล่ะคะ ทำท่าจะล้มอยู่ตลอดเวลา ที่แท้ก็เป็นเพราะว่าส้นสูงเจ้ากรรมคอยปักดินอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะ
อุ้ยตกตึกตกตึก นั่งสิลงไปดำดำดำ
โอ้ ถึงขนาดต้องให้คนอื่นมาช่วยดึงเลยแล้วเนี่ย แอะกะกุ๊บกิ๊บคะ ถ้ามันลำบากขนาดนี้ เจว่า ยอมเตี้ยตามธรรมชาติมันจะใช้ชีวิตสบายกว่าไหมคะจบเก็บ คุณผู้ชมค่ะในขณะที่กุ๊บกิ๊บ แอะ กำลังมีปัญหากับส้นสูงนักแสดงรุ่นเก่าอย่างพี่จิ๊กนวรัตน์ ก็กำลังท่องบทอย่างคำหมักคำเม่น เพราะในวันนี้พี่จิ๊กลั่นวาจาแล้วว่า
จะไม่ทำให้ผิดหวังใครทำให้เทคเลิกคบ
ซึ่งเจ้ก็เชื่อมั่นในพี่จิ๊กว่าพี่จิ๊กจะไม่ทำให้เจ้และคุณผู้ชมผิดหวังอย่างแน่นอน
ป่านนี้นางน้อยอ่ะอาจจะถูกป้าปาด ป่านนี้นางน้อยนะฮะอาจจะถูกฆ่า
แอะ
ป่านนี้นางน้อยเนี่ยอาจจะถูกโจรปล้นป่านนี้นางน้อยเนี่ยอาจจะถูกโจรปาดคอไปแล้วก็ได้
แอะแอะผิดเป็นระวิง มีทั้งพูดสลับ
อาจจะถูกโจรปล้น
มีทั้งพูดผิด
อาจจะถูกป้าปาด
มีทั้งพูดไปขำไป
อาจจะถูกฆ่า
แอะพี่จิ๊กคะ พี่จิ๊กไม่เคยทำให้เจ้ผิดหวังเลย จริงจริงค่ะ คุณผู้ชมค่ะมาเห็นว่า ท่าทางพี่จิ๊กจะลำบากกับบทในตอนนี้นักแสดงคนอื่นๆจึงพยายามร่วมด้วยช่วยพี่จิ๊ก
โดนโปนจน
โจโบจน
โปนจนนะครับ เลิกคบเลย
ตอนนี้ลา พ่อก็เรียกว่า
ตายตาย ด้วยการหัวเราะกันอย่างสนุกสนานเนี่ยนะ แอะทุกคนคะช่วยได้มากเลยค่ะ